บอกว่า จริงมีกี่ถามไหมเอาเห็นติดมือไหม เห็นไหม แล้วเมื่อไหร่ เห็นที่มันยัง
เราอยู่ที่โลตัสสงขลาลูกแม็กครับ มา
หอม
อยากกินฮอทดอกอ่ะ
หืม มา มา ก็เรายังไม่ได้กินข้าวไงเราก็เลยแบบ
หน้าจกมันมัวไหมมันมอง
ไม่ นี่ไง
ดูหนังไหมแม่ดูหนังไหม
แม็กครับ หืม ทำอะไรนะ
ดูหนังไหม
แต่เดี๋ยวไปดูโปรแกรมก่อน มองนะครับดูลูกไปดูโปรแกรม อยู่ชั้นบนสุดแม็ก
ไป
ไหนอ่ะ
อันนั้นเหลือ ไม้หมก
นี่
แม็กครับหันหน้ามา อุ้ย
ไม่ไปดูหนังก่อนนะ
บาหลัง
จูน่า ครับผม
ซื้อจากนี่อะไร ของป้าอะไร
วงเฮมหมวดครับ
ครุ
นอน ครับ
มันก็เป็นแบบนั้นแหละคือถ้าเราดูทางในเนี้ยมันจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
โอ้ ตูม ตูมแม่ ตูม
มัน
ตูมตูมตูม ตูม
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
โอ้หนึ่งสูงเลย
ถ้าเราดูทางโทรศัพท์มันไม่ค่อยสวย
โอ้โห
นี่นะครับ นี่ ลูก เดี๋ยว แต่ถ้ากล้องนี้มันเปิดไอ้นี้ไม่ได้
เออ ค่ะ
ที่เราจะกลับระโนดแล้วนะ ใช่ปะ
ใช่
กลับสงขลา มีแต่ไฟเลยน้องครับหันมาหน่อย แม็กครับหันมาหน่อยครับ แม็กครับหันมาหาแม่หน่อย
อ้าวเสียค่ะ
เป็นใช่ไหม
มาคนละเวอร์ชันนะ
อ่ะ
วันนี้เป็นวันปีใหม่
โท
ใจฟังแล้วต้องจำ พยัญชนะของไทยเรานั้นมี44ตัวฟังแล้วต้องจำกอเอ๋ยกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่เอาไว้เราฟัง โซโซเดินโซโซซี โซโซเดินโซโซซีแล้วเอามาบอกคอควาย
โคควายขาเบ้เดินเข้าในนา
จอจริงจอจริงจริงครับ ขอระฆังขันรับมาฟัง
ดังดัง
โซโซเดินโซโซซี
ดังดัง
โซโซเดินโซโซซี แล้วเอามาบอกกับคอควายตกยำ จอจริงจอจริงจริงจัง ขอระฆังขันรับมาฟังมันติดอยู่แค่นี้แหละมันไปไหนต่อไม่ได้แล้วแค่นั้น
โอ้ย โอ้ เราฟังตั้งนานเอาร้องเพลงพรปีใหม่อ่ะด้วยกัน
มันเพลงคนบ้าแล้วอะ
เออร้องเพลงพรปีใหม่
หยอกลอกคุณครูกินควายตาเปียก
เอาร้องเพลงพรปีใหม่ดิอ่ะ ร้องยังไงแล้วลูก
อ๋อแม่กลงปิน
เอาร้องยังไง
วันนี้เป็นวันปีใหม่
ท้องฟ้าสดใส
พวกเราก็เล่นสงกรานต์
ใจฟังแล้วจงจำ
<laughs> วันปีใหม่เล่นสงกรานต์สุดยอดเลย
วันนี้เป็นวันปีใหม่
เป็นวันปีใหม่ พวกเราก็เล่นสงกรานต์
ใจฟังแล้วจงจำ พยัญชนะของไทยนั้นมี44ตัวฟังแล้วจงจำ
ตัวต้องจำ
กอเอ่ยกอเอ่ยกอไก่
ต่อไก่
ขอว่าไข่เอาไว้เราฟัง
กอไก่ก็รอ
โซโซเดินโซโซซี
สู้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 ซีเออ
โซโซโซเดินโซซี ไม่เอามาบอกคอควายตกยำ จอจริงจอจริงจริงจับโอ้ตอนแล้วกังแต่รักหน้าฟัง
ต้องจำลาเลย มีโอ้อะไรเลย
มี <laughs> ได้ยินไหมลูกว่ามีโอ้อะไร
โอ้ เอาตุงยำโอ้ เขาว่าโอ้มาอย่างไรวะ
ก็เหมือนน้องอะไร ที่ว่าอะไรนะร้องเพลงเพลงสุดท้ายแต่งเองอ่ะ
แม่ไม่ดีกับเราแต่งเพลงก็มั่วไป ร้องเพลงร้องเหมือนกู อะไรด่าเนี่ย
โอ้ย อ่ะฉันเลยก็
ไม่แรงกว่า
มีนี่ว่าเพลงอะไรวะลูกแต่งเองเมย์ก็ไม่เคยฟังใช่ปะ เมย์ก็ไม่เคยฟังไม่ใช่
เพลงแม่แรงกว่า
เดี๋ยวดิ
มารู้แต่หน้าแม่
ไม่ใช่
ยันหลับ
แล้วเมย์ก็แบบว่าเออแม่บอกว่าแม็กมันเก่งนะแบบมันแต่งเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยเออเมย์ก็ไม่เคยฟังไงเพลงแสงสุดท้าย
แล้วแม่อะไรว่าแต่งมามาเสือแต่หน้าอายอ่ะเออลาโวยอ่ะเออโอย
ไม่ใช่อย่าดิ อย่าดัง ก็ไม่เคย
อะดอยใจจะตายเลย อ่า กอไก่พ่อขึ้นชวด
ลอง เต้นนี่เต้นดิดิเอนี่นี่ทำให้ดีดิ
ขอไข่ ตัว อยาก เพลง
อ๋อ ไม่มีจังหวะเพลงเหรอดูหน้าแดงมั้ย